ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่อย่างๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ EP ที่ 11 ของการติดตาม การถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Zhan Zhao Adventure ค่ะ หยางหยาง ในบทบาทของจั่นเจา สวมเสื้อผ้าสีเขียวเข้ม เรื่องราวที่ป้าจะนำมาแบ่งปันในวันนี้ จะมีการถ่ายทำในโลเคชั่นที่หลากหลายนะคะ เขามาถึงสถานที่ถ่ายทำตั้งแต่เช้า เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่งหน้าเสร็จแล้ว ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นทำงานค่ะ เริ่มต้นด้วยการถ่ายทำช่วงเช้า ที่บ้านโบราณหลังหนึ่ง ในซีรีส์นั้นจะระบุว่าเป็นบ้านใคร อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ ความน่ารัก ความตลกและอารมณ์ดีของเขา มีให้เห็นทุกวันค่ะ การซ้อมบท และการทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมงาน เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำในการแสดงนะคะ การปรึกษาหารือกับเพื่อนร่วมงาน และผู้กำกับเกี่ยวกับมุมกล้อง และการตีความหมายของตัวละครในบทบาทต่างๆ ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันค่ะ ในซีรีส์เรื่องนี้มีฉากขี่ม้าค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยเห็นฉากขี่ม้าในเบื้องหลังการถ่ายทำอยู่บ่อยๆค่ะ และเขาก็สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ป้ามีเรื่องราวของนักแอบถ่ายมืออาชีพมาให้ดูกันนะคะ นี่คือกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่านักแอบถ่ายมืออาชีพค่ะ พวกเขาจะสวมเสื้อผ้าสีดำ หรือก็อาจจะเป็นสีเขียวเหมือนกับใบไม้ พวกเขาจะใช้วิธีหลบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ หลบซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้า บางคนก็จะหลบซ่อนตัวอยู่ในเงาของต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ความพยายามในการแอบถ่ายของพวกเขา ไม่ใช่แค่การหลบซ่อนตัวในพุ่มไม้เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเนินเขา หรือบนภูเขาสูง พวกเขาก็พยายามปีนขึ้นไป เพื่อให้ได้มุมกล้องที่ต้องการค่ะ จากข้อมูลที่ป้าได้มาบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ในแต่ละวันนักแอบถ่ายจะมารวมตัวกันตั้งแต่ 30 คน บางวันก็ไม่ต่ำกว่า 50 คนนะคะ และการแอบถ่ายก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่กองถ่ายเรื่อง Zhan Zhao Adventure อย่างเดียว จะมีนักแอบถ่ายอยู่ทุกที่ ที่ในกองถ่ายนั้นมีดาราดังร่วมแสดงค่ะ นี่ก็เป็นมุมกล้องที่ได้จากทีมงานในกองถ่ายนะคะ พวกเขาไม่มีทางรอดจากสายตาของทีมงานในกองถ่ายไปได้ค่ะ ไม่ใช่ว่านักแอบถ่ายจะเป็นฝ่ายแอบถ่ายได้อย่างเดียว ทีมงานในกองถ่ายก็แอบถ่ายพวกเขาได้เหมือนกันค่ะ ฉากนี้เนี่ยถ่ายทำกันที่สะพานไม้ จั่นเจาจะต้องเข้ามาช่วยเหลือคนที่ถูกจับมาทรมานด้วยการถ่วงน้ำ และมีการต่อสู้ระหว่างจั่นเจากับไปอี้ถัง จากนั้นฮัวหลิงหลงเข้ามาหยุดการทะเลาะกันระหว่างคนทั้งสอง ที่จริงแล้วมีคลิปวิดีโอมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอเหล่านั้นมีอักษรจีนอยู่บนวิดีโอมากเกินไป จนไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ป้ากลัวว่าจะถูกปิดช่อง ก็เลยจำเป็นที่จะต้องทิ้งคลิปวิดีโอเหล่านั้นไปค่ะ การถ่ายทำในเช้าวันใหม่ เขามาถึงสถานที่ถ่ายทำตั้งแต่เช้าตรู่ เปลี่ยนเสื้อผ้าและแต่งหน้าทำผมให้เสร็จก่อน 8 โมงเช้าค่ะ ระหว่างรอให้ทีมงานเซตมุมกล้อง ก็มีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ การถ่ายทำในวันนี้เป็นฉากขี่ม้า Zhan Zhao และไปอี้ถัง ขี่ม้าเข้ามาในตัวเมือง มีนักแสดงเด็กนั่งซ้อนมากับ Zhan Zhao ค่ะ นักแสดงเด็กคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ ตามบทที่เขาได้รับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิง เพื่อช่วย Zhan Zhao ทำภารกิจบางอย่างค่ะ เนื่องจากว่าการถ่ายทำในวันนี้ เป็นฉากที่จะต้องขี่ม้าด้วยความเร็วสูง โดยมีนักแสดงเด็กนั่งอยู่ข้างหลังเขา ความปลอดภัยระหว่างการถ่ายทำต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ถ้าหากทีมผู้กำกับและนักแสดงไม่ปรึกษากันให้ดีก่อนเริ่มต้นการถ่ายทำ อาจจะมีอุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทำได้ค่ะ สิ่งแรกที่เขาต้องทำในเช้าวันนี้ คือการซ้อมขี่ม้าด้วยความเร็ว จากซุ้มประตูเข้ามาสู่ภายในตัวเมือง เพื่อให้ได้มุมกล้อง และปรับแก้ไขตามที่ผู้กำกับต้องการ โดยมีครูพี่เลี้ยงขี่ม้าตามมาข้างๆค่ะ การขี่ม้าด้วยความเร็วสูง อาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เรื่องที่ยากก็คือ ขี่ม้าแค่มือเดียว ส่วนอีกมือนึงก็ต้องถือดาบเอาไว้ค่ะ หลังจากการซ้อมขี่ม้าเสร็จลงแล้ว ก็ถึงเวลาถ่ายทำจริงค่ะ นักแสดงทั้ง3คนเข้าฉากพร้อมกัน เขาต้องถ่ายฉากนี้ซ้ำอยู่หลายครั้งนะคะ มีแบบที่ขี่ม้าด้วยความเร็ว และให้น้องกอดเอวไว้ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการขี่ม้าด้วยความเร็ว และให้น้องเอื้อมมือมา จับห่วงของอานม้าที่อยู่ข้างหน้าของเขาค่ะ เมื่อการถ่ายทำเป็นที่พอใจของผู้กำกับแล้ว ก็ถือเป็นการสิ้นสุดการถ่ายทำฉากนี้ค่ะ ป้าเองไม่ได้เรียงลำดับเหตุการณ์ว่าการถ่ายทำในวันไหนมาก่อนและหลังนะคะ ป้าเลือกคลิปวิดีโอที่เขาใส่เสื้อผ้าสีเดียวกัน มาทำให้เป็นวิดีโอเดียวแบบนี้ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าการถ่ายทำของเขาบางวันเนี่ยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าถึง3ชุด แต่ใช้โลเคชั่นเดิมค่ะ แบบนั้นจะทำให้คนดูเข้าใจยากและสับสน แบบที่ป้าทำอยู่นี้มันเข้าใจได้ง่ายกว่าค่ะ สำหรับการถ่ายทำฉากใหม่ในช่วงบ่ายของวันต่อมา ขั้นตอนของการถ่ายทำซีรีส์ก็ไม่ต่างจากที่เคยทำมานะคะ แต่วันนี้น้องที่เป็นนักแสดงเด็กนั้น แต่งตัวเป็นผู้หญิงมากขึ้น แต่วิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกมามีไม่มากเท่าที่ควรค่ะ ป้าก็เลยได้วิดีโอมาให้ดูแค่นี้สำหรับการติดตามการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Zhan Zhao Adventure EP นี้ป้าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ ของการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ได้ใน EP ต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า Thank you for watching. บ๊ายบายค่ะ